อาก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัย ครั้งนี้ผมก็จะมา ทำเรื่องนี้นะครับ ที่ มัน เป็นประเด็น มานานแล้วนะครับ ที่ว่า เราเนี่ย ดื่มปัสสาวะรักษาโรคได้หรือไม่นะครับ ซึ่งก็ต้องตอบ แบบรวบรัดเลยนะครับ มัน ก็มี ที่รักษาได้นะครับ แล้วก็ตามความเห็นของแพทย์เลยครับ ก็คือ มันรักษาไม่ได้นะครับ อ่าอย่ามาดูของอย.นะครับ ก็คือ มันอาจจะรักษาโรคได้บางอย่างครับ ที่ผม วิจัย นี่ครับ กระแสการดื่มปัสสาวะเพื่อรักษาโรคกำลังเป็นที่พูดถึงหลายคนอ้าง แล้วบอกต่อๆกันมาว่าน้ำปัสสาวะเป็นน้ำพระพุทธเจ้าเหมือนยาอายุวัฒนะสามารถบำบัดรักษาโรคได้ไม่ว่า จะ นำมารักษาโรคงูสวัดทำให้แผลสมานกันเร็ว รักษาแผลหนองผุพอง รักษาอาการตาแดง และรักษาโรคมะเร็งได้ อีกด้วยนะครับเรื่องจริงจะเป็น จะเป็นเช่นไรนะครับมาติดตามกันเถอะ ปัสสาวะคือการ รักษาหรือการบำบัดโรค ปัสสาวะบำบัดนะครับการรักษาหรือบำบัดโรคด้วยปัสสาวะ ทั้งด้วยวิธีการดื่ม และทาตามร่างกายครับ ซึ่งรู้หรือไม่ว่า น้ำปัสสาวะจัดเป็นของเสียที่ร่างกายขับออกมา ในน้ำปัสสาวะประกอบด้วยน้ำและเกลือแร่ พบในปริมาณน้อยนะครับ ที่ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่เป็นของเสียจากการย่อยโปรตีนเช่นยูเรีย แอมโมเนีย คีโตน คีตินิส และอาจจะ และอาจปนเปื้อน ไปด้วยเชื้อแบคทีเรียเชื้อรา หรืออาจมีไข่พยาธิปนเปื้อนอยู่ด้วย ดังนั้นหากนำ น้ำปัสสาวะมาดื่มเนี่ยครับดื่มทา หรือหยอดตานั้นน่ะ อาจไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเพราะนอกจากจะไม่หายจากโรคเดิมแล้วเนี่ยนะครับอาจทำให้อาการ หนักมากขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้อาจมีความเสี่ยงและอาการอื่นๆตามมาเช่น เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ สอง อาจได้รับสารที่เป็นพิษต่อร่างกาย สาม ผู้ที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับโรคไตโรคตับโรคหัวใจ อาการอาจแย่ลงได้นะครับเพราะมันมีเกลือมีอะไรนะครับเกลือแร่ เค็มๆนะครับ จะเหมือนประมาณว่า ร่างกาย ขับเอาเกลือที่มันเกินนะอะไรออกมาด้วยนะครับ สี่ก็คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนะครับ อะไรเงี้ย ร่างกายขับออกมานะครับ ก็คือมันก็จะมี เรื่องของการ ติดเชื้อแบบปัสสาวะมันอาจจะมีพวก ที่เรา กินกินเข้าไปนะครับที่เราขับออกมาอย่างพวก สารเคมีที่เหลือในยาปฏิชีวนะบางอย่างบางตัวที่เรากินเข้าไปนะครับที่ร่างกาย มัน มันขับออกมาที่มันเป็นของเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ที่ร่างกายไม่ต้องการ แล้วถ้าเกิดเรากินเข้าไปมันเข้ามาทางปัสสาวะนะครับถ้าเรากินเข้าไปมันก็ สารพิษนั้นก็จะกลับสู่ร่างกายอีกทีนะครับ มันก็คือ อันนี้ก็คือบทสรุปถ้าคุณไปถามหมอนะครับหมอเขาก็จะตอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอมาวิจัยจริงๆเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือมันมีกรดนะครับมันมีกรดมัน น้ำเกลือนะฮะเป็นกรดนะฮะ ก็คือหากกินตอนท้องว่างเนี่ยนะครับ เนี่ยลำคอแล้วก็อาจจะเป็นเสลดเป็นแผลได้นะครับหลอดอาหารเนี่ยนะครับแล้วก็เพาะอาหารแล้วก็ ถ้าเป็นคนโรคกระเพาะเนี่ยมันก็ไปกัดไปแสบมัน อารมณ์เหมือนเราเป็นแผลแล้วไปฉี่โดนแผลอะไรนะครับมันจะแสบแบบนั้นนะครับ อ่ะมีโอกาสได้รับสารอนุพันธ์ของตัวยาที่ผม อธิบายฟังนะครับ ที่ร่างกายพยายามขจัดออกทางปัสสาวะกลับมาสู่ร่างกายอีกครั้งเพิ่มความเสี่ยง ของการสะสมยาในร่างกายมากเกินไปนะครับ อาจจะเป็นสารเคมีอย่างอื่นด้วยนะครับนอกจากยาที่เรากินเข้าไปนะครับ อย่างสารเคมี พวก แล้วแต่ว่าเราอยู่แบบไหนอย่างชาวสวนอาจจะเป็นพวกยากำจัดวัชพืชอะไรที่ที่เราเผลอดมเข้าไปนะครับสูดดมเข้าไป หรือเผลอ รับประทานเข้าไปนะครับ หรืออยู่กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมมันจะเป็นพวกสารเคมีสารปนเปื้อนนะฮะในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆแล้วมันจะขับมาทางปัสสาวะเนี่ยนะฮะ ก็คือ ถ้าเป็นปัสสาวะของก็ควรจะเป็นปัสสาวะที่แบบเนี่ยไม่ใช่ที่มันมันเสี่ยงต่ออะไรพวกนี้นะครับ พวกสารเคมีสารปนเปื้อน ซึ่ง ที่ผมบอกว่ามันจะรักษาโรคเนี่ยมันจะรักษาโรคนี้ได้นะครับ ความเชื่อเนี้ย ผมเคยได้ยินมาแล้วคนคนที่ติดคุกเนี่ยเหมือนกับเขาลองผิดลองถูกเขาเขา เขาไม่มีอะไรในตอนนั้นนะครับเขาก็มีเท่าที่เขามีนะครับ ก็คือคนที่โดน โดนตีอ่ะเขาผู้คุมเขาจะตี หลังตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ตีหน้าตีอะไรคือมันจะช้ำใน เขาบอกว่าให้เอาจิ้งจกอะมากินนะฮะ จิ้งจกที่มันแบบเหมือนมันมัน หางขาดแล้วมันต่อได้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะยังไม่ได้วิจัยนะครับ แต่พอกินไปมันแก้ช้ำในได้นะครับ แล้วก็ปัสสาวะเนี่ยนะครับ อันเนี้ยผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่ตอนเนี้ย มันทำได้นะครับปัสสาวะ สามารถรักษาอาการช้ำในได้นะครับ แต่ว่า ปัสสาวะ เราจะต้องไม่ไม่ไปกินไม่ไม่ไปเสี่ยงต่อสารเคมีนะครับที่มันเป็นอันตรายมากเกินไปนะครับที่กลับเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นอันตรายมากเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็อาจจะขับอีกนะครับ แต่ว่ามันมันแก้มันมีไอฮอร์โมน ยูโรไคเนสเนี่ยนะครับที่มีคุณสมบัติคุณสมบัติละลายลิ่มเลือดได้นะครับ เนี่ยนะครับลิ่มเลือดรอยฟกช้ำเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น สิ่งที่ปัสสาวะสามารถทำได้นะครับมันก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ใน ขอบเขตของ ความปลอดภัย ไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารเคมีนะครับก็คือเป็นปัสสาวะที่ที่ที่ร่างกายขับออกมาแล้วมันมีสารไอเนี่ยแค่แค่ ปกติเลยนะครับ ยูโรไคเนสเนี่ยนะครับ ก็จะรักษาได้แต่ว่ามันก็ยังมีปริมาณ อ่า แต่มีปริมาณน้อยนะครับก็คือมันไม่ได้แบบเข้มข้นมากนะครับ อาจจะ ระยะยาวนะครับก็ดีกับไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ อะไรที่เราสามารถใช้ได้ตอนฉุกเฉินนะครับแล้วได้ได้สรุปนะครับ เพราะว่าผมเห็นหนังหลายๆเรื่องอะนะฮะอย่างไซอิ๋วนะฮะนะฮะ ตอนที่ ขบวนพระถังซัมจั๋งเนี่ยนะครับไปอยู่แดนพวกทะเลทรายเนี่ยนะครับ ไม่มีน้ำกินเนี่ยเขาก็เอาน้ำปัสสาวะเนี่ยนะครับมาแบ่งกันกินนะฮะ มันก็ทำให้ผมนึกถึงนึกถึงตอนนี้ขึ้นมานะครับ ว่าเอ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับแล้ว มัน มันสกปรกไหมนะครับแล้วแล้วมันตายไหมนะครับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในปัสสาวะมันก็ยังมีน้ำอยู่นะครับมีน้ำมีเกลือแร่อยู่ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย